สารพันคำถามกับสภากาชาดไทย ตอนการบริจาคอวัยวะและการบริจาคร่างกายแตกต่างกันอย่างไร ทราบหรือไม่ว่าการบริจาคอวัยวะและการบริจาคร่างกายมีความแตกต่างกัน เพราะการบริจาคอวัยวะเป็นการบริจาคหัวใจ ปอด ตับ ไต และอวัยวะอื่น ๆ เพื่อนำไปปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยที่รอรับบริจาค ซึ่งสามารถบริจาคได้ที่ศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย ส่วนการบริจาคร่างกายเป็นการบริจาคร่าง เพื่อให้นักศึกษาแพทย์ได้นำไปศึกษา หรือที่เรียกว่าอาจารย์ใหญ่ ซึ่งท่านสามารถบริจาคร่างกายได้ที่คณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยใกล้บ้านท่าน